สิ่งที่เตรียมมาวันนี้นะครับหัวข้อที่อาจารย์มุนินทร์เตรียมมาให้เนี่ยนะฮะเมื่อศาลรัฐธรรมนูญปกครองบ้านเมือง ทุกท่านพอนึกออกนะฮะว่าประเด็นของการอภิปรายเป็นเรื่องที่เราวิพากษ์วิจารณ์ว่าศาลเข้าไปใช้อำนาจในทางการเมืองร่วมกับองค์กรที่เป็นหลักในการใช้อำนาจนี้เช่นนะครับ เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอำนาจนิติบัญญัตินะครับหรือว่าก้าวเข้าไปในพรมแดนของอำนาจบริหาร นะครับผมเรียนว่าจริงๆข้อกล่าวหาอย่างนี้มันไม่ใช่ข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยนะครับแม้แต่ประเทศที่ศาลรัฐธรรมนูญ settle นะครับมีที่ยืนที่มั่นคงทางการเมืองมากๆอย่างเยอรมันเนี่ยข้อกล่าวหาอย่างนี้ก็เป็นข้อกล่าวหาปกติ นะครับแต่ว่าลักษณะของข้อกล่าวหาอย่างนี้เมื่อเรามาพิจารณาที่ประเทศไทยของเราเนี่ยมันมีลักษณะที่รุนแรงไปกว่านั้นมากนะครับผมจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า อันนี้เป็นข้อสรุปนะครับที่ผมอาจจะใช้เวลาขยายความสักเล็กน้อยเนี่ยผมคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญไทยในปัจจุบันเนี่ย มันเกินเลยไปกว่าข้อกล่าวหาที่ว่าเข้ามาร่วมนะครับในการใช้อำนาจทางการเมือง แต่นะครับมีลักษณะถึงขนาดที่นะครับผมขอใช้เครื่องหมายคำพูดนะครับมีลักษณะถึงขนาดที่พยายามที่จะอธิบายหลักการพื้นฐานการปกครองในระบอบประชาธิปไตยไปในไปในแนวทางที่ไม่สอดคล้องกับ ที่เป็นที่เข้าใจกันในรูปแบบทั่วไปนะครับ ในหน้านี้นะครับผมได้สรุปนะครับ สิ่งที่เรียกว่าสถานะและบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญไทยในปัจจุบัน นะครับมา สี่ถึงห้า ประการด้วยกัน นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ที่ผมสรุปนะครับลักษณะของตัวศาลรัฐธรรมนูญไทยนะครับศาลรัฐธรรมนูญไทยในปัจจุบันนี้นะครับได้พัฒนาตนเองหรือเปลี่ยนตนเองนะครับจากการเป็นผู้พิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับหรือระบอบประชาธิปไตยกลายมาเป็นท่านคิดเอาเองและตอบเอาเองนะครับ ผู้พิทักษ์คุณค่าดั้งเดิมหรือคุณค่าสูงสุดในสังคมการเมืองตามความเข้าใจของศาลรัฐธรรมนูญ พอนึกภาพออกใช่ไหมครับนะคดีที่เป็นประจักษ์พยานหลักฐานนะครับในเรื่องนี้มีอยู่หลายคดีด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคดียุบพรรคไทยรักษาชาตินะครับ คดีเกี่ยวกับการชุมนุมที่ธรรมศาสตร์นะครับปฏิรูปเท่ากับล้มล้างการปกครองใช่ไหมครับ แล้วก็คดีล่าสุดนะครับก็คือคดียุบพรรคก้าวไกลนะครับทุกท่านอาจจะตอบผมได้นะครับว่าความจริงในสามคดีนี้ศาลใช้คำอธิบายในการเขียนคำพิพากษาเนี่ยชุดเดียวกันเลยครับคือศาลใช้หลัก สากลหลักหนึ่งครับมาอธิบายก็คือหลักที่เรียกว่าหลักประชาธิปไตยที่เคยได้ยินใช่ไหมครับ
ปกป้องตนเองได้หรือ militant democracy
หลักนี้นะครับมันมีสาระสำคัญอยู่สองหลักที่ศาลรัฐธรรมนูญในประเทศทั่วไปนะครับรวมถึงไทยต้องตอบคำถามก็คืออะไรคือหลักการพื้นฐานการปกครองของประเทศนั้นๆหรือคุณค่าสูงสุดในการปกครองของประเทศนั้นๆอันนี้ศาลต้องอธิบายนะครับ อันที่สองที่ศาลต้องอธิบายก็คือ อะไรหรือการกระทำเช่นใดครับที่ถือว่าเป็นปฏิปักษ์หรือขัดต่อหลักการพื้นฐานเช่นว่านั้น ไอการตีความหลักเนี่ยครับคือการตีความและวางหลักว่าประเทศนั้นๆน่ะตกลงเนี่ยคุณเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงหรือเปล่า นะครับซึ่งเรื่องนี้ผมเรียนได้เลยนะครับว่าคำพิพากษาทั้งสามคดีเนี่ยเมื่อเทียบกับ ตัวอย่างของบางประเทศนะครับ รวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งของเยอรมันนี้นะครับจะพบว่าการตีความหลักเรื่องนี้ของไทยเนี่ยมันเดินไปคนละทางกับ ที่เป็นที่เข้าใจกันนะครับในนานาอารยประเทศ นะครับสรุปก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยนะครับไม่ได้ทำหน้าที่ในการพิทักษ์คุณค่าสูงสุดของระบอบประชาธิปไตยแต่ พิทักษ์อะไรครับ พิทักษ์คุณค่าดั้งเดิม หรือพูดได้ชัดเข้าก็คือพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์ ความจริงการพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่ทุกท่านคงนึกภาพออกว่าในสังคมที่เราเรียกว่าสังคม การเมืองพหุนิยมเนี่ยมันมีคุณค่าหลากหลายใช่ไหมครับ หน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับในทางทฤษฎีก็คือคุณจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้อะไรครับเป็นผู้ประสานคุณค่าเหล่านั้นเนี่ยให้มันไปด้วยกันได้ จะทำอย่างไรครับให้สถาบันพระมหากษัตริย์ครับยังมีสถานะที่มั่นคงในทางการเมืองแล้วจะทำอย่างไรครับให้ประชาชนยังมีพื้นที่ที่จะแสดงคุณค่าในแนวทางที่เขาเชื่อได้ด้วยครับแต่คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญในคดีทั้งหลายเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าศาลไม่เคยชั่งน้ำหนักคุณค่าเลยครับแต่ศาลกำลังจะทำให้คุณค่าประการใดประการหนึ่งเป็นคุณค่าสูงสุดในสังคมการเมืองที่อะไรครับที่แตะต้องไม่ได้เลยนั่นเท่ากับศาลประกาศว่าอะไรครับสังคมการเมืองนี้ไม่รับรองสิทธิเสรีภาพถ้าหากการใช้สิทธิเสรีภาพนั้นแตะต้อง สถาบันหรือคุณค่าดั้งเดิมแม้แต่เพียงเล็กน้อย ศาลก็จะตอบโต้อย่างรุนแรงใช่ไหมครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับที่ เป็นข้อสรุปลักษณะสำคัญของศาลรัฐธรรมนูญไทยนะครับข้อที่สองครับศาลรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่เป็นคนกลางในการวินิจฉัยชี้ขาด ข้อพิพาททางการเมืองอีกต่อไป แต่ศาลรัฐธรรมนูญไทยได้พัฒนาตนเองมาเป็นอะไรครับมาเป็น คู่ขัดแย้งในสังคมการเมืองเสียเอง นะครับเราไม่พักต้องพูดถึงที่มาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ถูกตั้งคำถามได้แน่นอนว่าที่มาอย่างนี้คุณจะเป็นคนกลางในการชี้ขาดข้อพิพาททางการเมืองได้อย่างไร แต่การแสดงออกถึงความไม่เป็นกลางนั้นนี่ผม เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์นะครับ มันปรากฏออกมาได้ทั้งจากในคำพิพากษานะครับแล้วก็สิ่งที่ปรากฏออกมาอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับจากทัศนคติของผู้พิพากษา นะครับจากการพูดของผู้พิพากษานะครับหรือจากการกระทำของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ อย่างนี้แหละครับที่เราจะไว้ใจให้ ศาลรัฐธรรมนูญมาชี้ขาดข้อพิพาททางการเมืองซึ่งมีอะไรสูงมากครับมีผลทางการเมืองสูงมากนะครับเรื่องนี้ตำราของฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เป็นผู้ที่จะต้องประสานให้อะไรครับให้คู่แข่งทางการเมืองเนี่ยมันไม่ควรจะมีฝ่ายทางการเมืองฝ่ายใดที่มันชนะอยู่ตลอดเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีอะไรครับฝ่ายทางการเมืองฝ่ายใดที่คุณรู้ตั้งแต่ต้นว่าคุณขึ้นไปชกคุณจะแพ้ครับ แต่ในบรรยากาศของเราปัจจุบันคือมันคือมันคือเห็นได้ชัดว่าผลแพ้ชนะทางการเมืองเนี่ยมันเดาคาดหมายได้ว่านะครับมันจะเกิดอย่างไรนะครับอันนี้เป็นข้อที่เป็นลักษณะที่เป็นข้อวิจารณ์นะครับตัวศาลรัฐธรรมนูญนะครับประการที่สามวันนี้ผมอาจจะพูดคล้ายๆกับ ท่านอาจารย์ณรงค์เดชเมื่อสักครู่นะครับศาลรัฐธรรมนูญไทยเป็นศาลที่ล้มเหลวในการสร้างพลังแห่งเหตุผล ในคำพิพากษาครับ พลังแห่งเหตุผลในคำพิพากษาเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ หนึ่งก็คือคุณจะต้องปรับอะไรฮะ ปรับใช้กฎหมายนะครับเข้ากับข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็สรุปผลทางกฎหมายให้ใครครับให้คนทั้งโลกอ่ะที่อ่านเลยครับที่อ่านคำพิพากษาของคุณเนี่ยคล้อยตาม คำถามก็คือเวลาเราอ่านคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญในคดีการเมืองครับ ท่านคล้อยตามไหมครับ ที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองนะครับ อันนี้ตรงกับที่อาจารย์ณรงค์เดชพูดเลยครับคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีเยอะมากนะครับ คำพิพากษาที่ดีก็มีครับโดยเฉพาะคำพิพากษาที่เป็นการอธิบายเรื่องสิทธิ์ ทุกท่านพอนึกภาพออกนะครับคดีทำแท้งก็ตามที่ศาลนะครับพยายามจะบอกว่านี่คือผลงาน ที่ดีมากของศาลในการอธิบายว่า นะครับความก้าวหน้าเรื่องการคุ้มครองสิทธิ์เป็นอย่างไรแต่ว่าคำพิพากษาพวกนี้มันทดแทนไม่ได้ครับกับอีกหลายคำพิพากษาที่เมื่อศาลตัดสินแล้วเนี่ยเราไม่สามารถคล้อยตามคำวินิจฉัยได้เลย ศาลไม่สามารถสร้างพลังแห่งเหตุผลนะครับในคำพิพากษาได้เลยผมสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่ายิ่งข้อพิพาทนะครับหรือคดีลักษณะใดที่มีลักษณะเป็นการเมืองสูงมากนะครับ หรือข้อพิพาทลักษณะใดนะครับที่มันมีมันมีวัตถุแห่งคดีเป็นเรื่องอะไรฮะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันน่ะ ถ้าลองอ่านดูนะครับคำพิพากษานั้นยิ่งมีลักษณะที่อ่อนด้อยในการให้เหตุผลเนี่ยมากขึ้นไปเท่านั้นครับ นี่ข้อสรุปนะครับแต่ท่านอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้แต่ว่านี่คือนี่คือข้อสังเกตว่ายิ่งคำพิพากษาข้อพิพาทใดเนี่ยมีลักษณะที่ เกี่ยวข้องกับคุณค่าดั้งเดิมศาลยิ่งอ่อนด้อยในการให้พลังแห่งเหตุผลนะครับในคำพิพากษามากขึ้นเท่านั้นนะครับ ประการที่สี่นะครับที่ผม จะสรุปนะครับลักษณะนะครับหรือว่าข้อวิพากษ์วิจารณ์ศาล รัฐธรรมนูญไทยในปัจจุบันก็คือเรื่องของการเป็นผู้ทรงอำนาจในการตีความ นะครับตัวรัฐธรรมนูญหลายท่านคงทราบว่าศาลจะอ้างอยู่เสมอว่าคำวินิจฉัยหรือการตีความของศาลเป็นที่สุดเด็ดขาดนะครับ ผูกพันองค์กรของรัฐทุกองค์กรนะครับ ผูกพันทุกฝ่ายทางการเมือง นะครับ แต่ว่าในคำวินิจฉัยล่าสุดทุกท่านก็คงจะได้ยินว่าศาลถึงขนาดประกาศว่า แต่ละประเทศนะครับก็มีกฎหมายของตัวเองมีวิธีการตีความกฎหมายเป็นของตนเองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการตีความกฎหมายของประเทศใดก็เป็นเรื่องของประเทศนั้นแต่เครื่องมือที่คุณเอามาใช้เรื่อง militant democracy เนี่ยคุณไปเอาของฝรั่งมาครับ แล้วเรื่องนี้ซีเรียสนะครับ เครื่องมือของ militant democracy หรือว่าไอ้หลักประชาธิปไตยที่ปกครองตนเองได้โดยตัวของมันเองเนี่ยมันคืออำนาจเผด็จการ การยุบพรรคการเมืองคืออะไรฮะคือการใช้อำนาจที่มัน สุดโต่งครับเพื่อกำจัดความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่รัฐเห็นว่าเป็นอันตรายต่อนะฮะต่อระบอบประชาธิปไตยโดยตัวของมันเองเนี่ยมันจึงเผด็จจะเป็นเผด็จการอยู่ในตัวเคลเซนนะครับถึงขนาดปฏิเสธว่าไม่ยอมรับหลักเรื่อง demo เอ่อ militant democracy เพราะว่าสังคมประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ควรจะถึงขนาดที่เราอ้างเลยครับอ้างการรักษาประชาธิปไตยเพื่อไปห้ำหั่นใครฮะห้ำหั่นศัตรูทางการเมืองที่เห็นไม่เหมือนเราอ่ะเขาไม่เอาครับแต่ถึงที่สุดนะครับ ประเทศในยุโรปโดยเฉพาะเยอรมันก็เอาหลักนี้มาใช้หลังสงครามโลกครั้งที่สองเพราะว่ามันไม่มีหนทางอื่นแล้วครับที่จะพิทักษ์ระบอบประชาธิปไตยต่อนะฮะต่อความเคลื่อนไหวทางการเมืองอื่นที่จะทำลายล้างระบอบประชาธิปไตยดังนั้นคุณเอามาใช้ได้ครับแต่คุณต้องเอามาใช้ในลักษณะที่เป็นข้อจำกัดอย่างยิ่งเพราะว่าตัวตัวของมันเองมันคืออะไรมันคือการใช้วิธีการของเผด็จการเพื่ออะไรครับเพื่อพิทักษ์ระบอบประชาธิปไตย คุณนึกภาพออกใช่ไหมครับทุกท่านอาจจะตอบผมได้นะครับว่าณเวลานี้ครับไอ้กลไกเรื่องระบอบประชาธิปไตยที่ปกป้องตนเองได้เนี่ย เราใช้พิทักษ์ระบอบประชาธิปไตยนะครับ หรือมันถูกใช้ในการทิ่มแทงระบอบประชาธิปไตยกันแน่ครับ นี่คือคำถามสำคัญนะครับซึ่ง ผมไม่กล้าพูดไปถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าให้ทุกท่านลองคิดเอานะครับแล้วว่าตอบคำถามเอาเองว่าศาลรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยใช้เครื่องมือเรื่อง militant democracy เนี่ยนะครับโดยไม่ผูกพันกับหลักหรือทฤษฎีที่ต่างประเทศเนี่ยเขาได้วางหลักเอาไว้เนี่ยได้ไหม แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นนะครับการใช้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญมันก็คือการใช้นะ การใช้อำนาจ กึ่งกึ่งเผด็จการอยู่นั่นเองอันนี้ต้องพูดแรงนิดหนึ่งนะครับนะ ข้อสุดท้ายนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับในหลายคดีนะครับยกตัวอย่างเช่นในคดีไทยรักษาชาติก็ตามนะครับหรือคดีล่าสุดนะครับในคดียุบก้าวไกลศาลพูดชัดมากพูดชัดว่าอะไรครับพูดชัดว่า ถ้าข้อเท็จจริงเห็นประจักษ์ ว่ามีการกระทำที่มุ่งหมายที่จะล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ศาลสามารถเห็นข้อเท็จจริงนี้ได้เองครับ หรือสามารถที่จะเชื่อว่าสิ่งที่ศาลเห็นนั้นเป็นเรื่องอะไรฮะ เป็นเรื่องที่มันถูกต้องมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถ้าท่านอ่านไปทั้งคำวินิจฉัยเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยสิ่งที่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับสิ่งที่คิดแทนคนอื่นนะครับ แล้วอะไรครับแล้วบังคับให้คนอื่นต้องเชื่อครับว่าสิ่งที่ศาลคิดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเป็นนอมนะมันถูกต้องนะมันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ รวมถึงนะครับเรื่องของสิทธิ์ในการต่อสู้คดีอย่างเป็นธรรมนะครับหลักการฟังความทุกสายศาลพูดชัดครับว่าไม่ต้องฟังก็ได้ไม่ต้องรับฟังก็ได้ถ้าอะไรครับ ถ้ามันเห็นประจักษ์ว่ามันเป็นอย่างนั้น ถูกไหมครับ แต่ที่จริงแล้วครับ สิทธิ์ในกระบวนวิธีพิจารณาเนี่ยเป็นเรื่องที่ศาลจะต้องรักษาไว้มากที่สุด มันจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เพราะว่าในต่างประเทศอย่างในเยอรมันนะครับหลักเรื่องนี้นะครับที่ใช้ในคดีทั้งหลายนะครับคดีแพ่งคดีอาญาแม้กระทั่งคดีปกครองเนี่ย มันมาจากศาลรัฐธรรมนูญครับ นั้นสิ่งที่เป็นคุณค่าสูงสุดที่ศาลต้องยึดถือก็คือศาลต้องเปิดโอกาสให้ใครครับผู้ถูกกล่าวหาได้ต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ตอนนี้หลักมันพังไปหมดแล้วครับโดยคำวินิจฉัย สองถึงสาม วินิจฉัยคำวินิจฉัยนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับใน ใน รอบจริงๆก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับใน โดยเฉพาะคดีการเมืองสาม สามคดีอย่างที่ผมว่านะครับ คราวนี้ผมจะพูดต่อไปนะว่า โดย ผลของความพยายามของศาลรัฐธรรมนูญนะครับใน สี่ห้า ประเด็นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับ ระบบการเมืองกับระบบกฎหมายของเรานะครับข้อสังเกตก็คือผมคิดว่าศาลไปไกลกว่าความพยายามในการที่จะเข้าไปร่วมใช้อำนาจปกครอง แต่ศาลพยายามจะอธิบายว่าอะไรครับอธิบายว่าหลักการพื้นฐานการปกครองของประเทศไทยเนี่ย ที่ศาลอยากเห็นน่ะมันเป็นยังไง สิ่งที่คำที่ศาลใช้บ่อยมากที่สุดก็คือคำว่าอะไรครับหลักการพื้นฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับ ทุกท่านคงนึกออกว่าระบบรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยมันเซตอะไรครับเซตคุณค่าสองประการให้อยู่ในระดับเดียวกัน แล้วก็เกิดปัญหาทันทีครับว่าเวลาคุณค่าสองประการเนี่ยมันขัดกันนะครับ ก็คือคุณค่าของระบอบประชาธิปไตยนะครับซึ่งประกอบไปด้วยอะไรฮะการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานใช่ไหมครับเสรีภาพในการแสดงออกนะครับสิทธิมนุษยชน นะครับ หลักการมีพรรคการเมืองหลายพรรคอันนี้เป็นต้นนะครับถ้ามันขัดหรือแย้งกับ คุณค่าพื้นฐานที่ เป็นคุณค่าสูงสุดของระบบการเมืองอีกประการหนึ่งนะครับก็คือคุณค่าของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย มันจะตีความยังไงว่าถึงที่สุดอะไรคือคุณค่าสูงสุดในสังคมการเมือง ถ้าท่านเป็นศาลท่านจะทำไงครับ ถ้าท่านเป็นศาลที่เป็นประชาธิปไตยท่านจะทำไงครับ ท่านต้องพยายามทำให้คุณค่าทั้งสองประการเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเวลานี้คือศาลพยายามทำให้การเปลี่ยนผ่านหรือการพูดถึงเรื่องนี้โดยสันติวิธีมันเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป โดยคำวินิจฉัยสามคำวินิจฉัยนะครับคำวินิจฉัยไทยรักษาชาติก็ตามนะครับคำวินิจฉัยคดีธรรมศาสตร์ก็ตามเนี่ยรวมถึงคดีอะไรฮะคดียุบพรรคก้าวไกลก็ตามเนี่ยทำให้อะไรครับทำให้การพูดเรื่องนี้ทั้งในสภา และการเคลื่อนไหวนอกสภาเนี่ยเป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงเพราะถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะครับ อันนี้คือความร้ายแรงที่เกิดขึ้นจากคำพิพากษาผลที่ตามมาคือนะครับมีคนรับลูกคำวินิจฉัยของศาลนูญเนี่ยไปขยายความต่อเยอะมากครับ นะครับหลังจากนั้นมีการปลดใครครับ ปลด ศิลปินแห่งชาติ โดยอ้างคำวินิจฉัยของศาลนูญว่าอันเนี้ยการโพสต์ เฟซบุ๊ก อย่างเงี้ยคือองค์กรเครือข่ายนะตามคำวินิจฉัยของศาลนูญ นะครับถ้าขึ้นคดีขึ้นไปศาลปกครองศาลปกครองไม่ต้องวินิจฉัย คุณต้องผูกพันตามคำวินิจฉัยของศาลนูญครับ ไปถึงขนาดนั้นนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคืออะไรครับ คุณเป็นข้าราชการคุณโพสต์ Facebook คุณแสดงความคิดเห็นครับคุณก็จะถูกตีความว่าการแสดงความคิดเห็นของคุณเนี่ยเป็นอะไรฮะเป็นการกระทำที่ล้มล้างการปกครองหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อันนี้ครับมันคือมันคือการทำงานอย่างเป็นวิธีการของของคำพิพากษาและมันส่งผลต่อระบบกฎหมายอย่างรุนแรงเกินกว่าที่เราจะ คาดหมายได้ครับ พอพอนึกภาพออกนะฮะอันนี้ครับคือเอ่อ คือบทสรุปนะครับ สี่ถึงห้า ประการนะครับที่ โท <coughs> ษนะครับ ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ได้ทำนะฮะผ่าน คำวินิจฉัย สองถึงสาม ประการด้วยกันนะครับ เอ่ออันนี้ก็คล้ายๆกับท่านอาจารย์นิวนะครับท่านอาจารย์ณรงค์เดชนะครับก็คือ ปัญหาของศาลไทยเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการตีความนะครับคำว่าการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองนะครับในระบอบประชาธิปไตยนะครับแล้วก็การตีความนะครับคำว่าการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับเหตุยุบพรรคการเมืองนะครับตามมาตรา เก้าสิบสอง แล้วก็ กรณีของ บทบัญญัติตามมาตรา สี่สิบเก้า นะครับเรื่องของการสั่งให้เลิกการกระทำที่เป็นการล้มล้าง อันนี้ผมเร็วๆนะครับก็อย่างที่ท่านอาจารย์ณรงค์เดชนะครับได้กรุณาพูดไว้นะครับว่าเรื่องนี้ศาล ในสามคำวินิจฉัยเนี่ย วินิจฉัยสอดรับกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ตั้งแต่คดี ไทยรักษาชาติเนี่ยศาลพูดถึงขนาดที่ว่านะฮะการจะเป็นการล้มล้างหรือปฏิปักษ์หรือไม่เนี่ยจึงไม่ต้องรอให้เกิดผลขึ้นก่อนนะครับ เพียงแต่ศาลเห็นว่านะครับมีเจตนานะครับหรือว่าอาจจะนะฮะเกิดผลอย่างนั้นขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นการล้มล้างนะครับหรือเป็นปฏิปักษ์แล้วนะครับเร็วๆนะครับในคดีปฏิรูปเท่ากับล้มล้างการปกครองเนี่ยนะครับศาลก็ มาขยายความนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจในคดีคดีที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นคดีแรกๆที่ศาลหยิบเรื่องของคุณค่ามาพูดอย่างละเอียด เป็นพิเศษเลยนะครับถ้าทุกท่านได้อ่านแล้วศาลก็พูดทำนองว่า ทุกคำวินิจฉัยจะขึ้นต้นด้วยนะครับพรรคการเมืองมีสิทธิเสรีภาพนั่นคือหลักการพื้นฐานนะครับบุคคลมีเสรีภาพในการชุมนุมนั่นคืออะไรครับนั่นคือหลักการพื้นฐานแต่ การใช้เสรีภาพของพรรคการเมืองก็ตามการใช้เสรีภาพในการชุมนุมก็ตามมันมีขอบเขตนะ แล้วหลังจากนั้นศาลจะเขียนอะไรครับ ความสำคัญของการที่จะต้องเอาข้อยกเว้นนั้นแหละมาเป็นคำตอบของคำวินิจฉัยสรุปก็คือว่าทุกคำวินิจฉัยครับวางหลักไว้ดีมากครับแต่ว่าทุกคำวินิจฉัยเอาอะฮะเอาข้อยกเว้นเนี่ยมาให้อยู่เหนือหลักหมดเลยนะครับรวมถึงคดี คดีปฏิรูปเท่ากับล้มล้างการปกครองนะครับ สิบเก้าทับหกสี่ ด้วยนะฮะทุกท่านลองไปอ่านได้โดยข้อสรุปของผมก็คือนี่เป็นคดีที่เป็นคดีแรกๆนะครับที่ศาลพูดถึงความเป็นคุณค่าสูงสุดเด็ดขาดของสถาบันในลักษณะที่แตะต้องไม่ได้เลยนะครับอย่างชัดเจนนะฮะ แล้วก็ประการสุดท้ายนะครับก็คือคดียุบก้าวไกลเนี่ยผมไม่ต้องลงรายละเอียดนะครับแต่ก็ถือว่าศาลได้มาย้ำอีกครั้งนะครับว่าการตีความนะครับการกระทำที่เป็นการล้มล้างหรือเป็นปฏิปักษ์นั้นต้องตีความยังไง นะครับซึ่งต้องเรียนย้ำว่าห่างไกลหรือเป็นไปคนละทางกับการตีความของต่างประเทศอย่างชัดเจนนะครับ สุดท้ายนะครับผมขออนุญาตสรุปนะครับเรื่องของแนวทางการตีความนะครับการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์นะครับ ต่อระบอบประชาธิปไตยในเยอรมนีนะครับอาจจะสรุปที่ท่านอาจารย์ ณรงค์เดชได้พูดไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกท่านลองดูตามผมไปนะครับ มาตรการยุบพรรคการเมืองนะครับถือเป็นดาบที่แหลมคมที่สุดนะครับในการดำเนินการกับพรรคการเมืองนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับก็ถือเป็นมาตรการที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองมากที่สุดนะครับ เพราะเป็นมาตรการที่มีผลโดยตรงนะครับต่อกระบวนการกำหนดเจตจำนงทางการเมืองของประชาชนนะครับ เงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญประการสำคัญนะครับของการใช้อำนาจในการยุบพรรคการเมืองนะครับจึงได้แก่นะครับการที่จะต้องปรากฏข้อเท็จจริงนะครับว่าพรรคการเมืองนั้นเมื่อพิจารณาจากเป้าหมายนะครับของพรรค หรือจากพฤติกรรมของสมาชิกพรรคการเมืองนั้นเป็นพรรคการเมืองที่มุ่งหมายนะครับในการทำลายการปกครองในระบอบเสรีประชาธิปไตยนะครับ หรือเป็นอันตรายต่อสถานภาพของประเทศนะครับ ระเบียบพื้นฐานการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับศาลขยายความนะครับว่าหมายถึงการปกครองที่จะต้องไม่มีลักษณะเป็นการปกครองโดยอำนาจเด็ดขาดนะครับ เป็นอำนาจปกครองที่อยู่ในมือของประชาชนนะครับผ่านระบบเสียงข้างมากนะครับ เป็นหลักการที่เกี่ยวข้องกับนะครับการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะครับการให้อิสระในการกำหนดวิถีชีวิตอันนี้เร็วๆนะครับ พรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองใดนะครับจะยังไม่ถือว่าเป็นพรรคการเมืองที่ทำลายหลักการพื้นฐานนะครับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหากว่าพรรคการเมืองหรือสมาชิกเพียงแต่ดำเนินการเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับที่ขัดกับหลักการพื้นฐานการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันนี้ต่าง ศาลไทยบอกว่าอะไรฮะ ต่อให้ไม่ถึงขนาดแต่เห็นได้ชัดว่าขัด ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนก็เป็นอะไรฮะเป็นปฏิปักษ์หมด คือถ้าตีความอย่างเงี้ยศาลยุบได้ทุกพรรคเลยครับ ถูกไหมครับนะให้สัมภาษณ์ก็ยุบได้ครับกรรมการบริหารพรรคให้สัมภาษณ์ไม่สอดคล้องศาลก็ยุบได้ครับมีนโยบายไม่สอดคล้องก็ยุบได้หมดถ้าเป็นแนวอย่างนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้มันมันมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ขยายความต่อมานะครับพรรคการเมืองจะถูกลงโทษด้วยการยุบนะฮะเฉพาะกรณีที่ได้ความว่าพรรคการเมืองหรือสมาชิกพรรคการเมืองที่ละเมิดหลักการพื้นฐานการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้นขีดเส้นใต้นะครับได้กระทำไปในลักษณะที่รุนแรงก้าวร้าวนะครับและมุ่งหมายอย่างแท้จริงที่จะทำลายบรรดาหลักการพื้นฐานการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ถูกสถาปนาขึ้นมานะครับ ศาลวางหลักต่อไปว่าการวินิจฉัยยุบพรรคการเมืองกรณีหนึ่งกรณีใดจะต้องพิจารณาเงื่อนไขต่างๆประกอบกับพฤติการที่เกิดขึ้นโดยละเอียดนะครับหลักการสำคัญที่สุดก็คือพรรคการเมืองที่ถูกยุบจะต้องไม่ได้เพียงแต่ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งที่ขัดต่อหลักการพื้นฐานการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ตรงกับที่ท่านอาจารย์ณรงค์เดชได้พูดไว้ครับ สรุปก็คือว่าไอ้เครื่องมือ militant democracy อะครับที่ถูกใช้ผ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหลายประการเนี่ยมันบิดนะครับไปคนละทางกับที่ใช้อยู่ในต่างประเทศนะครับ แล้ว ที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือมันแสดงให้เห็นว่าศาลไม่ได้เพียงแต่เข้ามาร่วมใช้อำนาจปกครอง มันร้ายแรงถึงขนาดที่ว่าศาลกำลังจะอธิบายเสียใหม่ว่าหลักการพื้นฐานการปกครองของประเทศนี้ มัน คืออะไร อะไรคือคุณค่าสูงสุดของอะไรครับของสังคมการเมืองครับอะไรคือคุณค่าสูงสุดของระบบการปกครองครับซึ่งท่านต้องวินิจฉัยเอาเองว่าจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเรายังเป็นระบอบประชาธิปไตยอยู่หรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากๆนะครับ
ของอาจารย์ต่อพงศ์นะครับ หลังจากเห็น ภาพประเด็นของอาจารย์และผมทายไม่ถูกนะครับ ว่าตกลงแล้วอาจารย์จะเชียร์ให้มีศาลรัฐธรรมนูญต่อไปหรือไม่นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมเชิญอาจารย์ครับ
จริงๆก็คิดเรื่องนี้ทุกวันนะครับแล้วก็ได้ได้คำตอบไม่ค่อยตรงกันสักวันหนึ่งครับผม <laughs> ครับผม ผมผมเริ่มต้นด้วยการถามผู้เข้าร่วมฟังครับสมมุติมีประชามติเฉพาะเรื่องศาลรัฐธรรมนูญพรุ่งนี้ครับ จะลงว่าควรมีหรือไม่ควรมีศาลรัฐธรรมนูญครับขอขอควรมีหน่อยครับผม ครับ ควรมีนะครับ ควรยกเลิกไปเลยครับทานโทษครับครับ อันนี้ครับ ขอบคุณฮะคือคือที่จะพูดนะครับก็คือว่าจริงๆคำถามนี้แหลมคมนะครับแล้วก็เป็นคำถามที่ทุกสังคมเนี่ยถามก็คือว่า มีหรือไม่มีศาลรัฐธรรมนูญนะครับมันไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียว มันไม่ใช่เรื่องของใครคนเดียวเพราะทุกคนเห็นต่างกันได้ครับ แต่ว่ามีนักวิชาการฝรั่งก็บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญในแต่ละประเทศเวลาไปใช้มันจะฟังก์ชันไหมเนี่ยมันมีสามเงื่อนไขนะผมชอบมากเลยครับแล้วผมก็พูดหลายทีอันแรกคือมันต้องมีฉันทามติพื้นฐานร่วมกันก่อนว่าเฮ้ย มีศาลรัฐธรรมนูญดีกว่าไม่มี คำถามก็คือตั้งแต่ปี สี่สิบ มาครับที่เราเอาโมเดลนี้มาใช้ครับก่อนหน้าอาจจะมีคณะตุลาการรัฐธรรมนูญบ้างก็ตาม เราไม่เคยมีฉันทามติที่คุยกันจริงๆว่าเฮ้ยศาลรัฐธรรมนูญคืออะไรในระบบการเมืองใช่ไหมครับ นะฮะไม่มีครับแล้วก็ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่อภิปรายเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจำเป็นไหมสำหรับระบบการเมืองไทยไม่มีคำตอบครับ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับที่ทำให้ ศาลรัฐธรรมนูญดูจะไม่ค่อยฟังก์ชันเท่าไหร่เพราะมันมีปัญหาพื้นฐานว่าที่มันจำเป็นสำหรับระบบการเมืองหรือเปล่านี่คือเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับเงื่อนไขที่สองก็คืออันนี้ก็เป็นนักวิชาการฝรั่งเขาก็บอกนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเวลาไปใช้ในแต่ละประเทศมันจะประสบความสำเร็จไหมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า มีความชอบธรรมหรือเปล่า เฮ้ยเวลาพูดถึงความชอบธรรมอะครับมันจะมีอยู่สองกรณีด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะฟังก์ชันก็ต่อเมื่อตัวรัฐธรรมนูญที่ให้กำเนิดมันนะมันต้องมีความชอบธรรมก่อน คือมันต้องมาจากประชาชนจริงๆก่อนนะครับงั้นเวลาเราพูดถึงศาลตั้งแต่ห้าสิบ หกสิบเนี่ยนะครับเว้นสี่สิบสักปีหนึ่งเนี่ย ศาลไม่มีความชอบธรรมจริงๆนะครับ ใช่ไหมฮะใน ในทางการเมืองที่จะวินิจฉัยคดีข้อพิพาททางการเมืองอันนี้ก็จะเป็นปัญหาว่าเราจะแก้เขตอำนาจศาลรัฐธรรมนูญยังไงเนี่ยคุณต้องกลับไปก่อนว่าคุณต้องไปทำรัฐธรรมนูญใหม่นะครับแล้วก็มาคิดกันใหม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีไหมนะครับภายใต้อำนาจหน้าที่อย่างไรอันนี้มันจะสร้างความชอบธรรมให้กับศาลรัฐธรรมนูญได้ซึ่งสุดท้ายคือคุณต้องกลับไปแก้รัฐธรรมนูญนะครับ ความชอบธรรมประการที่สองก็คือ นอกจากตัวรัฐธรรมนูญต้องชอบธรรมแล้วเนี่ยตัวตุลาการต้องชอบธรรม ตุลาการต้องชอบธรรมแปลว่าอะไรครับแปลว่าตัวตุลาการต้องมีที่มาที่มันยึดโยงกับประชาชนอย่างแท้จริง ในหลายประเทศโดยเฉพาะเยอรมันเนี่ยบอกเสียงข้างมากไม่พอนะ ต้องเป็นเสียงข้างมากเด็ดขาด สองในสามด้วยนะของแต่ละสภาด้วยนะนะครับแล้วถ้าเลือกเนี่ยความชอบธรรมมันต้องมาจากสภาผู้แทนราษฎรมากกว่าด้วยนะถ้าพูดกันตามตรงใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีความยึดโยงกับประชาชนมากกว่า ถ้าไม่แก้เรื่องนี้ครับเราไม่มีทางได้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ที่เป็นที่ยอมรับเป็นคนกลางของทุกฝ่ายอย่างแท้จริงต้องเปิดโอกาสให้ฮะสัดส่วนมาทั้งจากฝ่ายข้างมากใช่ไหมครับมาจากฝ่ายค้านเท่ากันนะครับพอๆกันไม่ต่างกันมากอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีครับอันนี้ประการที่สามประการที่สองนะครับประการที่สามก็คือ เอ่อเงื่อนไข ความประสบความสำเร็จของศาลประการที่สามนะครับก็คือที่ศาลเนี่ยเปิดมาหลายปีแล้วเนี่ยมี Public Support ใช่ป่ะ คุณต้องทำอะไรครับคุณต้องสำรวจความคิดเห็นประชาชนทุกปีครับ ว่าองค์กรอย่างศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ได้รับความนิยมแค่ไหนครับเมื่อเทียบกับองค์กรตามรัฐธรรมนูญอื่นๆโดยเฉพาะรัฐสภาครับหรือสภาผู้แทนเยอรมันสำรวจทุกปีครับแล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้คะแนนค่อนข้างสูงทุกปี คุณสำรวจที่ประเทศไทยสิครับว่าเปิดมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วเนี่ย เอ่อ อยากให้ยุบไหมเมื่อกี้ผมคิดว่าคำตอบมีอยู่แล้วนะครับงั้นมันไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียวว่าผมอยากให้มีศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่ามันเป็นเรื่องฉันทามติครับซึ่งเราต้องมีก่อนตอนนี้มันยังไม่มีครับแต่ถามผมเนี่ยว่าผมชอบศาลรัฐธรรมนูญไหมผมเป็นคนที่ชอบโมเดลศาลรัฐธรรมนูญมากนะครับลูกศิษย์เคลเซนนะครับครับผมครับ ชอบชอบมากครับครับผม ก็อยากให้มีศาลรัฐธรรมนูญครับแล้วก็อยากให้มีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่มีอำนาจจำกัดมากที่สุดที่เป็นไปได้ก็คือ judicial review ควรจะต้องมี อันที่สองครับที่ควรจะต้องมีก็คือ คดีร้องทุกข์นี่ผมเห็นว่าจำเป็นนะครับแล้วก็ตัด นะครับอำนาจในการวินิจฉัยชี้ขาดเรื่องทางการเมือง ที่นอกจากสองเรื่องนี้ออกให้หมด อันนี้ผมคิดว่าพอจะเป็นไปได้สำหรับไทยนะแต่นั่นแหละครับมันไม่ใช่เรื่องของผมคือถ้าทุกคนเห็นว่ามันไม่ work แล้วคำตอบก็คือมันควรจะไม่มีครับ ก็ควรจะเอาออกไปคือไม่มีดีกว่ามีฮะถูกไหมครับแต่ผมเชื่อว่าพรรคการเมืองใดก็ตามครับที่นำเสนอคำถามเรื่องนี้ ในเวลาใกล้นี้ครับก็จะโดนข้อหาล้มล้างการปกครองแน่นอนนะครับครับผมนะเพราะว่าในความเห็นของศาลเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญคือส่วนหนึ่งของ หลักการพื้นฐานการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของไทยไปแล้ว ในความเห็นของคณะบุคคลคณะนี้ครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียวนะครับขอบคุณครับ